สวัสดีครับ พบกับอาจารย์มานพอีกเช่นเคย วันนี้เรามาคุยกันหัวข้อ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ วันนี้จะมาคุยหัวข้อเรื่องนะฮะ การเฝ้าติดตามและวัดผลนะฮะ การ เฝ้าติดตามและการวัดผลวิเคราะห์และประเมินนะฮะ อยู่ใน หัวข้อ เก้าจุดหนึ่ง นะ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะครับ ใน Procedure เองก็จะมีเขียนนะฮะเขียนรายละเอียดเป็นระเบียบปฏิบัตินะฮะ เอกสารหน้าแรกก็จะเขียนว่า เรื่องการเฝ้าติดตามและวัดผลนะ เอกสารหมายเลขแก้ไขครั้งที่วันที่อนุมัติใช้สำเนานะครับ ก็จะเขียนชัดเจน นะครับ เสร็จแล้วด้านล่างก็จะเช่นเคยฮะ มี ผู้จัดทำผู้ทบทวนผู้อนุมัตินะฮะ ลายเซ็นพร้อมกับวันที่อนุมัติ คลิปนี้น่าจะแข่งกับ รถเล่เนาะ เผอิญจังหวะรถเล่มาพอดี ไม่ไม่เป็นไร ก็แยกประสาทให้ดีนะ <laughs> จะได้ฟังเข้าใจนะ มีอุปสรรคก็ทำให้เกิด ความมานะนะฮะ ก็ว่ากันไปนะ หน้าที่สองเป็นเรื่องของประวัติการแก้ไขนะ แก้ไขครั้งที่เท่าไหร่ แล้วก็เอกสารในการแก้ไข สำหรับเวอร์ชันนี้เป็นเอกสารใหม่เราก็ลงไป พร้อมวันอนุมัติใช้นะครับอืม ถัดไปหน้าถัดไปก็จะเป็นวัตถุประสงค์เนาะ วัตถุประสงค์ขอบข่ายคำจำกัดความผู้รับผิดชอบแผนผังรายละเอียดในการปฏิบัติ นะครับ <coughs> วัตถุประสงค์นะฮะ ของการทำนะ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะข้อ เก้าจุดหนึ่ง การเฝ้าระวังนะใน procedure ก็เขียนเป็นทับศัพท์ว่าเป็น พี เอ็ม ย่อมาจาก procedure เนาะนะ อี เอส เอช ก็คือ environment นะ safety นะขีดศูนย์หก นะฮะภาษาอังกฤษว่าตามนั้นนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อกำหนดแผนการติดตามและการวัดผลปฏิบัตินะรวมถึงกำหนดวิธีการควบคุมและแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับระบบการจัดการคุณภาพ ระบบการจัดการ ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานและระบบ การจัดการสิ่งแวดล้อม นะครับ ขอบข่ายก็คือ <coughs> ระเบียบการปฏิบัตินะงานนี้ครอบคลุมถึงการกำหนดแผนติดตามและการวัดผลปฏิบัติด้านระบอบการจัดการคุณภาพเนาะ ระบบการจัดการความปลอดภัยอาชีวอนามัยนะสภาพแวดล้อมในการทำงานและระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมนะอันนี้ต้องเขียนให้ชัดเจนเนาะ จะได้ทำงานได้ครอบคลุม สาม คำจำกัดความนะ เราจะเห็นบางระบบก็จะเขียน คิว เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ในที่นี้นะเราเขียนเป็น เอ็ม อาร์ แล้วกันนะฮะก็ย่อย่อเหมือนกันแหละก็คือ Management นะ Representative นะก็คือตัวแทนบริหารเนาะนะในการจัดการเรื่อง ไอ โซ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะฮะผู้รับผิดชอบก็มีรายละเอียดแนบไปนะ ก็ได้ชัดเจนว่าใครรับผิดชอบตรงไหนหัวข้ออะไรบ้างนะแผนกไหนบ้างนะ ห้าเป็นเรื่องของแผนผังนะ organize ในการบริหารจัดการเราก็ต้องใส่ไปนะหรือว่าจะใช้ ชุดเดิมกับของ ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง นะมา copy แล้วก็เปลี่ยน wording หน่อยนะก็ใช้ได้เหมือนกัน นะส่วนข้อที่หกเป็นรายละเอียดการปฏิบัตินะหกหนึ่ง หกสอง หกสามนะมีอะไรบ้าง หกหนึ่งก็เป็นเรื่องของการติดตามวัดผลตาม เค พี ไอ เนาะเราเขียนไว้ว่าแสงสีเสียงวัดผลยังไงต้องควบคุมได้เนาะกับสิ่งแวดล้อมก็ต้องมีแผนมีแผนแล้วก็ ดำเนินการแล้วก็วัดผลตามนั้นเลยแล้วก็มีการจดบันทึกด้วยเนาะว่า ถึงไหนแล้วอย่างไรนะฮะ หกจุดสอง การติดตามวัดผลดำเนินการตามข้อกฎหมายนะ ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องอันนี้จะเป็น ไอ เอ เนาะเป็น Internal Audit ก็ตรวจติดตามประเมินเลยว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับ <coughs> หกจุดสาม เป็นเรื่องของ หกจุดสาม เป็นเรื่องของการ ตรวจวัดสิ่งแวดล้อมนะก็สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างก็มีเรื่องจป.จะต้องทำ ทำการ ทำการเฝ้าติดตามตรวจวัดสิ่งแวดล้อมปัญหา